จังหวัดเชียงรายร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชาวเชียงรายทุกหมู่เหล่า รวมใจ ฟ้อนเมืองไหว้สาปูจาพญามังราย ในโอกาสเมืองเชียงรายครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ปี ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที ณ บริเวณอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดี เทิดพระเกียรติพญามังรายมหาราช ผู้ทรงสถาปนาเมืองเชียงรายเป็นราชธานี เชิญชวนบุคคล องค์กร หน่วยงานที่สนใจ สมัครเข้าร่วมฟ้อน ได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย และติดตามข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน เฟซบุ๊ก เพจ ฟ้อนเมืองไหว้สาปูจาพญามังราย และรับชมให้กำลังใจซ้อมเสมือนจริง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้